คืนนี้จะมีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกมบิ๊กแมตช์ให้ได้ชมกันอีกก็คือเกมที่อินเตอร์มิลานเจอกับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับจริงๆเนี่ยมีถึงสามเกม แล้วก็เป็นทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกที่ลงสนามเจอกับอาเบซาบวกนะครับส่วนลาลิก้าสเปนเป็นแอตเลติโกมาดริดเจอกับเลบานเต้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหยังมีให้ได้ดูอีกเพียบเลยนะครับวันนี้ผมแยกส่วนกันนะครับก็คือตอนเช้าเนี่ยผมได้พูด ประเด็นเรื่องปารีสแซงต์แชร์แมงกับเรอัลมาดริดไปสั้นๆใน TikTok นะครับส่วนใน YouTube เนี่ยเป็นเรื่องของอีโก้นักเตะปีศาจแดงเมื่อตอนเช้าพอมาเย็นวันนี้ครับ เรื่องแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และก็ราฟาเอลวารานคำถามคือหลายคนถามเข้ามาว่าพี่ครับ ทำไมแฮร์รี่แม็กไกวร์ยังคงได้ลงสนามอีก ทั้งที่จริงๆแล้วเล่นได้แบบ โอ้โหห่วยแตกมากเกมล่าสุดที่เสมอเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย มันก็เป็นการชัดว่า รังนิกพยายามเข็นแม็กไกวร์นะครับตั้งแต่นัดกลางสัปดาห์ สุดท้ายก็ยิ่งเล่นยิ่งแย่ตั้งแต่นัดเจอเบอร์ลี่มาจนถึงนัดเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน แล้วทีนี้ครับพอประกาศรายชื่อมาณตอนแรกนะครับเอ่อมีมีการรายงาน team sheet มาก่อนก่อนที่นักเตะจะออกห้องเข้าออกจากห้องแต่งตัวนะครับ ก็คือแม็กไกวร์เนี่ยจับคู่กับวาราน พอลงสนามจริงๆกลายเป็นว่าราฟาเอลวารานหายตัวไปเป็นแม็กไกวร์จับคู่กับลินเดเลิฟไอประเด็นเรื่องวารานหายตัวไปไหนเนี่ยมันยังไม่ฮอตเท่าแฟนบอลปีศาจแดงตั้งคำถามถึงราฟรังนิกว่า จนถึงขณะนี้คุณยังไม่ตาสว่างอีกเหรอ คุณยังให้แฮร์รี่แม็กไกวร์ลงสนามอีกเหรอเพราะว่าตอนแรกนะครับ ก่อนนัดเจอกับนักบุญเนี่ยหลายคนก็ยังบอกเออ มันก็ยังแม็กไกวร์ก็แค่จังหวะเข้าพรวด ลูกเวกฮอสใช่ไหม และไอ้ช็อตที่ไปกระแทกเจโรลิเกสแล้วก็วารานโหม่งเข้าไปแล้วมันไม่ได้ประตูเนี่ยมันก็อาจจะเป็นสองจังหวะที่ทำให้เขาเนี่ยสูญเสียความมั่นใจแม้ว่าไอ้ลูกที่ไปคว้าเจโรลิเกสแล้วเกือบโดนใบแดงเนี่ยมันจะดูแบบไร้ทรงมาก เอากัดฟันลองดูสิ นัดที่เจอกับซันตันจะเล่นดีหรือเปล่าซึ่งก็เห็นอยู่ว่ามันยิ่งเล่นยิ่งแย่ ผมเคยพูดกับคุณผู้ชมไปแล้วนะครับ แฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่เป็นนักเตะปีศาจแดงในปีโอเลกุนนาโซชาที่ผมคิดแล้วยอมอดนอนแล้วตื่นมาดูเนี่ยเป็นคนหนึ่งในห้าของผม ใช่ไหมครับผมพูดตลอดว่าเฮ้ยคืนหนึ่งตีสามเนี่ยคุณจะต้องลุกจากที่นอนขึ้นมาเพื่อดูฟุตบอลมันไม่สองชั่วโมงอยู่แล้วใช่ไหมครับคุณตื่นมาก่อนบอลจะเตะสักสิบห้านาที บอลเตะจบตีสามเอ่อบอลเตะจบตีห้าบางทีคุณนอนไม่หลับคุณต้องดูหลังเกมตีห้าครึ่ง บอลมันดันพลิกกลับมาชนะคุณนอนไม่หลับหรอกครับหกโมงเช้าเจ็ดโมงบางทีเนี่ยไม่ได้นอนเลย คุณต้องต้องมีแรงจูงใจในการตื่นนอนขึ้นมา เพื่อที่จะดูแมตช์นั้นแล้วผมเคยถามคุณผู้ชมว่าถ้าเอาห้าคนที่กระตุกคุณจากที่นอนได้มีใครผมหนึ่งในนั้นเป็นแม็กไกวร์นะฮะอันดับหนึ่งของผมเป็นโอเลกุน่าโซชาแม็กไกวร์เป็นหนึ่งในนั้นผม เขาเรียกว่าอะไรผมโอเคผมหยุด นัดเจอซอนตันแล้วผมบรรยายนะที่เจอพรีเมียร์ลีกว่าแม็กไกวร์เป็นคนพักอะ แล้วพอผมเห็นมันเดินลงสนามผมคิดว่าโอ้โห แบบนี้เนี่ยมันแสดงออกชัดเจนว่าราฟ รังนิกเองเนี่ย ไม่มีไม้เรียวเลยนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปที่แล้วว่าเขายังเป็นคนนอกสำหรับประเทศอังกฤษเขาเป็นคนนอกสำหรับรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ด กรีนวูด แรดฟอร์ด เฮนเดอร์สัน ทอมพีตัน เจสซี่ลินกาคือเด็กในท้องถิ่น เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้เด็กเด็กเจ้าถิ่น แม้กระทั่งคริสเตียโนโรนัลโดเป็นคนโปรตุเกสแต่เขาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาก่อน ก็คิดว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของเขารังนิกต่างหากที่เป็นแขก การไม่ drop แม็กไกวเห็นได้ชัดเลยครับว่ารังนิกไม่กล้า พูดแบบนี้ได้เลย นะครับทั้งการลิฟต์ปลอกแขนกัปตันทีมที่เขามองว่าอ้าวยังยังอยากให้ให้ ให้ ไม่อยากทำลายจิตใจนักเตะซึ่งผมคุยกับโค้ชสะสมเขาบอกมันก็สมควรซึ่งผมก็เห็นด้วยนะบางทีการดึงปลอกแขนออกจาก ผู้จัดการทีเอ่อบอกออกจากกัปตันทีมบางคนมันไม่ได้เป็นผลดีเหมือนฆ่ามันด้วยซ้ำ แต่แค่ drop ไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็เอามันเป็นตัวสำรองสักนัดหนึ่งเพื่อให้เด็กๆมันเห็นว่า ทุก ตำแหน่งมันต้องมีการแข่งขัน ถ้าหากคุณไม่มีการแข่งขันคุณก็จะเล่นแบบไม่มี เค พี ไอ อ่ะ นะครับอ่ะอันนั้นคือเรื่องที่ผมแบบโอ้โหเซ็งมากเลยอ่ะผมก็ไปลองไปดูแล้วกันว่าราฟาเอล วารานหายตัวไปไหนใน TikTok ทีนี้ใน ในเย็นวันนี้ทาง YouTube เนี่ยผมจะขอพูดแมนยูนิดเดียวนะครับแล้วจะไปพูดถึงทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงกับเรอัลมาดริด เป็นหลักแล้วกันอ่ะลองไปดูครับว่าวันนี้หน้าหน้า หนังสือพิมพ์นะครับแล้วก็สื่ออังกฤษเนี่ย มีเรื่องอะไรกันบ้างซึ่งถือว่าเป็นประเด็นใหญ่นะครับประเด็นใหญ่ที่สุดคือเรื่องนี้ครับผมจะมาพูดเรื่องนี้ให้ฟัง ก่อนได้ไหมอ่าประเด็นประเด็นนี้ขอซ่อนประเด็นนี้ก่อนแล้วกันนะอ่าเดี๋ยวค่อยมาพูดถึงอ่าขอพูดประเด็นนี้ก่อนอ่ะอ่าหน้าหนังสือพิมพ์ก็เป็นเรื่องริโอเฟอร์ดินานด์ด่าแมนยูไนเต็ดนะครับ ว่า สิบอ่าสี่สิบห้านาทีแรกเนี่ยเหมือนมุดอยู่ในกระดองไม่กล้าเล่นบอล ตีเรื่องนี้อีกแล้วเรื่องปีเก้กับ เมสซี่ที่บอกว่าสนิทกันมากๆแล้ว ปีเก้ไม่ยอมลดค่าเหนื่อยทำให้เมสซี่ต้องออกจากทางฝั่งของบาร์เซโลนา นะครับติบอกคุกตัวได้รับคำชมมากที่เซฟจุดโทษของเรอัลเมสซี่ได้นะครับ อ่าดาบิดเดเคอาร์ครับออกมากระตุ้นตัวรุกของปีศาจแดงว่าให้จบสกอร์คมๆหน่อยขนาดเหลือสิบตัวยังเกือบโดนตีเสมอเลยนะครับแล้วก็มาได้ลูกที่สองในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เรื่องนี้จริงๆเรื่องนี้อย่างฮาอย่างฮาคุณผู้ชมดูภาพอะไรดูภาพอันนี้นี่ เดี๋ยวดูไอ้เดี๋ยวแมกกาลิชาหัวเราะคือเรื่องเป็นเรื่องอย่างเงี้ยใน ห้องส่ง ซี บี เอส Sport นะครับมีการคุยกันถึงว่าใครมีโอกาสเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตอนแรกเหมือนทำถามชไมเคิลชไมเคิลบอกแมนยูไง แล้วไมกาลิชาบอกว่าเอาจริงๆดิคุณคิดว่าแมนยูจะมีโอกาสเป็นแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกจริงๆเหรอชไมเคิลตอบแบบนี้ฮะ ตอนเมสซี่ไม่ใช่เรา yes เลยไมกาลิชาขำหัวเราะ กิ้งเลยครับว่าแมนยูเนี่ยแล้วจะเป็นแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกไอ้นี่มันนิสัยไม่ดีนะ อ่าอันนี้พูดไปแล้วตอนตอนเช้าว่า อันเชลติชมว่าคิเลียน เอ็มบัปเป้นี่ไงก็ต้องซื้อมาเลยอองรีอองรีบอกอืม ชมเอ็มบัปเป้อย่างนะอ่ะ โอเคนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดเดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องนี้ใน Coming Up ไปติดตามได้ทั้งหมดเรื่องเรียลเมสซี่ได้สามคะแนนจากเลกิปครับ สนับสนุนโดยพิรดาออร์แกนิกเซรั่มเซรั่มสดออร์แกนิกนวัตกรรมใหม่สัญชาติไทยนิวซีแลนด์ คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับเมื่อวานนี้เรียนไปแล้วนะครับว่าใครอยากจะมีรายได้พิเศษเสริมจากการทำงานหลักนะครับคุณก็ทำงานประจำเป็นจะเป็นพนักงานออฟฟิศทำอะไรก็แล้วแต่นะฮะถ้าอยากได้รายได้เสริมก็มาขายสินค้าออนไลน์ได้นะครับเป็นสินค้าออร์แกนิกเซรั่มหน้าใสของพิรดานะครับเมื่อวานโชว์ให้ได้เห็นกันไปนะลองเดี๋ยวให้น้องไบร์ทเอามาให้ดูเป็น insert แล้วกันพอดีวันนี้ผมอยู่บ้านไม่มีของนะครับก็คือลงทุนเนี่ยเมื่อวานผมพูดผิดนะคือหน้ากล่องเนี่ยมันเจ็ดร้อยเก้าสิบนะครับมาขายเอ่อประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถทำกำไรได้ตอนหนึ่งขวดเนี่ยประมาณสามร้อยบาทเลยนะครับก็คือไปซื้อ ขั้นต่ำเนี่ยก็คือสิบขวดลงทุน สามพันห้าร้อย บาทคุณอาจจะเอา สามพันห้าร้อย บาทเนี่ยไปขายต่อนะครับในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทก็ได้กำไรเกือบครึ่งหนึ่งเลยแต่ว่ามันก็อยู่ที่วิธีการขายของคุณคุณอาจจะลดแลกแจกแถมก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งนะครับสมมุติว่า เอ่อ เดือนหนึ่งขายได้สิบขวดคุณก็ได้กำไรประมาณได้มีรายได้พิเศษประมาณเดือนหนึ่ง สามพัน กว่าบาท หรือว่าถ้าคุณปิดได้ยี่สิบขวดคุณได้รายได้พิเศษประมาณเดือน เจ็ดพัน ถูกไหมครับบางทีคุณเงินเดือนอาจจะ หนึ่งหมื่นห้าพัน สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน คุณก็ได้เอารายได้พิเศษเนี่ยไป จ่ายค่าเล่าเรียนลูกเพิ่มอีก เดือนละ สามพัน ถึง เจ็ดพัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือเราไม่ได้เราไม่ได้ขายตรงนะฮะเอา เดี๋ยวนี้ขายออนไลน์ใครก็ทำถูกไหมครับแล้วมันถูกกฎหมายนะครับคุณผู้ชมสนใจจะเป็นตัวแทนพีระดาออฟฟิศซัมโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฝากแฟนเพจไว้หน่อยเขาฝากบอกว่าบางทีโทรเข้ามาแล้ว ตอบเอ่อรายละเอียดไม่ได้ก็เข้าไปที่แฟนเพจนี้ได้เลยนะครับลองไปดูใน Facebook ได้เลยนะครับอ่ะลองศึกษากันดูนะฮะเอารายได้พิเศษมาฝากคุณผู้ชมนะครับ ไปลุยกันเลยครับเอ่อเรื่องที่ผมจะพูดก็คือเรื่องของเลโอเนลเมสซี่นั่นเองครับ คุณนั่งดูปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วมีความรู้สึกว่าอย่างไรบ้าง คุณจะเห็นได้เลยว่า บอลเนี่ยมันต่างจากบาร์เซโลนาแล้วมันทำให้มันมีผลกระทบต่อเลโอเนลเมสซี่ถูกไหมครับ มันไม่ใช่เลโอเนลเมสซี่เป็นตัวขึ้นบอล แล้วกำหนดทิศทางเป็นพวงมาลัยอีกแล้ว ต้องยอมรับบาร์เซโลนาในสมัยก่อนเนี่ยบอลมาจากตรงกลางถ้ายุค เอ่อสุดยอดเลยก็คือมีชาบี้กำหนดทิศทางมีบูสเกตมีชาบี้มีอิเนสตาแล้วบอลก็คืออยู่เลโอเนลเมสซี่ หลังจากนั้นเนี่ยเลโอเนลเมสซี่แทบจะเป็นศูนย์กลางของกาแล็กซี่เลยในการกำหนดทิศทางบอล ใช่ไหมครับอยู่ใกล้ๆนี่ตอนเล่นกับกรีซมันน์นี่เขาไม่จ่ายเลยนะฮะเพราะฉะนั้นครับกับปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยเขาทำกับบาร์เซโลนากับทีมชาติอาร์เจนตินาเขาทำแบบนั้นได้ แต่ในขณะเดียวกันกับปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยมันไม่ได้ด้วยความที่เขาก็จะอายุสามสิบห้าปีแล้ว เห็นได้ชัดเลยว่าเมื่อคืนนี้เนี่ย คนที่เจิดจรัสมันคือยุคใหม่แล้วถูกไหมฮะมันเข้ายุคคริปโตแล้วอะ มันเข้ายุค การขุด ไอ้ currency crypto แล้วถูกไหมฮะมันก็ไปอยู่ความเด่นมันไปอยู่ที่คิเลียนเอ็มบัปเป้ เหมือนกับที่เอมานูเอลเอเปอร์เอมานูเอลเปอร์ตีเคยพูดเลยบอกว่า ไอ้เอ็มบัปเป้มันเคยน้อยใจประมาณว่ามันไป ผับไปบาร์ แล้ว ประมาณว่าคนขอถ่ายรูปน้อยกว่าเมสซี่ คนขอถ่ายรูปน้อยกว่าเนย์มาร์แล้วอยากจะย้ายไปเจิดจรัสที่เรอัลมาดริดแบบคนเดียวเปอร์ตีก็บอกว่าเฮ้ยทำไมไอ้นี่มันขี้น้อยใจจังเลยอ่ะเพราะเอาความจริงในวงการฟุตบอลในสนามบอลเนี่ยนะครับไม่มีใครเป็น The King เท่าเอ็มบัปเป้แล้วในปัจจุบันไม่ว่าคุณจะเล่นร่วมกับเมสซี่เล่นร่วมกับเนย์มาร์ก็ตามตอนนี้ทุกคนรู้ดีว่าเบอร์หนึ่งจริงๆอ่ะ มันคือเอ็มบัปเป้เอ็งจะน้อยใจอะไรเรื่องจริงเลยครับเมื่อวานนี้บอลเนี่ยแทบจะเอียงซ้ายโลกเอียงซ้ายเลยถูกไหมครับเนย์มาร์ตอนแรกเป็นตัวสำรองก่อนพอยิ่งเนย์มาร์ลงมาแล้วเนย์มาร์ก็รู้ว่าความฟิตเขาไม่ถึงในการที่แบบมันจะมีใครที่สามารถกระชาก ไอ้มิลิเตากับ กาบาคาวทางขวาเนี่ยได้เป็นแบบนั้นถูกไหมฮะก็มีทางฝั่งของเอ็มบัปเป้คนเดียวเพราะเลโอเนลเมสซี่เนี่ยจังหวะล็อกหลบอาราบาเนี่ยยังพอทำได้แต่แต่ก็โดนบังคับให้เล่นขวาอาราบาบางทีโดนล็อกหลบได้จริงแต่ว่าเมสซี่เล่นขวาก็เปิดบอลออกถือว่าอาราบาทำได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อวานที่สี่ตัวของมาดริดนี่คือซ้ายเป็นเมนดี้อาราบา ทางฝั่งกราบขวาก็เป็นเซนเตอร์ก็จะเป็นมิลิเตากับ ทางกาบาคาวซึ่งโอ้โหครับเนี่ยไอทางมิลิเตาเนี่ยได้รับคำชมจากคาร์โลอันเชลติมากๆเลยนะครับโอ้โหนี่คุมเอ็มบัปเป้ได้อยู่สุดยอดที่สุดแล้วแต่ว่านาทีสุดท้ายอ่ะเอ็มบัปเป้มันงัดทีเด็ดออกมาบางทีนะครับถ้าใครดูฟุตบอลมาโดยตลอดจะทราบว่าการประกบตัวต่อตัวถ้าประกบอยู่ทั้งเกมนะบางทีเพื่อนมาช่วยเนี่ยมันกลายทำให้เอ่อเป็นหวังดีประสงค์ร้ายก็ได้นะเพราะอะไรรู้ไหม ถ้าเราตัวตัวเนี่ยเราโฟกัสกับคู่ต่อสู้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีเพื่อนมันไม่ได้ซ้อนอย่างนี้นะมันมายืนข้างๆเราเนี่ย โหมันกลายเป็น มันกลายเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะไอเอ็มบัปเป้มันก็เลยอาศัยว่าไอสองคนที่เข้ามาซ้อนเขาเนี่ยเพราะมันจะหมดเวลาแล้วไงมันก็ช่วยกันซ้อนแหวกเลยแหวกตรงกลางเลยเสร็จเลยเรียบร้อย นะครับก็เลยโดนแหวกลูกแรกแล้วเข้าเลยไงแต่โอเคผมว่าตั้งแต่มาดริดก็พอทำใจได้เพราะว่ามันควรจะเสียประตูตั้งแต่จุดโทษแล้วและตีบอลกุ๊กตัวเมื่อวานเนี่ยคือเหนียวมากแล้วรู้ทางเลโอเนลเมสซี่มาเป็นอย่างดีเพราะเขาเจอกันมาก่อนตอนที่อยู่ลาลิก้าสเปน แม้แต่จุดโทษก็เซฟได้ทีนี้มาดูตรงนี้ฮะ ผมเอาให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับก็คือเลกิ๊ปนะครับอันนี้เลกิ๊ปเล่นนะครับแต่ว่าเดลี่เบลเนี่ยเอาแปลจากภาษาฝรั่งเศสมาเป็นภาษาอังกฤษ ก็คือเลกิ๊ปสื่อฝรั่งเศสนะครับให้เลโอเนลเมสซี่ได้สามคะแนนครับน้อยที่สุดในทีม psg เมื่อคืนนี้เลย นะครับดอนนารุม่าห้ามากินยอสหกฮาคิมี่เจ็ด นอกนั้นคิมเปมเบ้นูโน่เอ้ยนูโน่เมนเดสได้หกเองเหรอเล่นดีนะปาเรเดสเจ็ดวาเลติ แปดดานิโลเจ็ดนะครับเอ็มบัปเป้แปดเป็น Man of the Match นะครับแล้วก็ดิมาเรียเนี่ยเมื่อวานเล่นไม่ได้สี่แต่เมสซี่ได้สาม นะครับคือเป็นคะแนนที่น่าเกลียดมากที่ไอ้เลกิ๊ปมันให้มา ทีนี้ทางฝั่งของเรอัลมาดริดเนี่ยก็มีสี่หลายคนนะครับฟอรองเมนดี้โทนี่โครสวินิซิอุสเบนเซม่า มีสามคือเซนซิโอและมันมีสองนี่คือกาบะข่าวโดนก็กาบะข่าวมันโดนไอเอ็มบัปเป้เล่นงานซะแบบนั้นมีแปดคนหนึ่งก็คือกุ๊กตัว แกรี่ลินิเกอร์ก็ออกมาทวิตนะครับบอกว่า เราคงจะหวัง เราคงจะตั้งความหวังสูงกับเมสซี่กับโรนัลโดแบบที่เคยทำไม่ได้อีกแล้วแม้ว่าเขาจะยังอยู่ในระดับที่ wonderful มาก แต่ร่างกายของมนุษย์ก็ไม่ใช่หุ่นยนต์และไม่ใช่พระเจ้าที่แบบโอ้โหมันจะเล่นได้เหมือนเดิมตลอดเวลาคุณลองย้อนกลับไปเร็วในเมสซี่ตอนใส่เบอร์สิบเก้าตอนที่ผมยาวปะบ่า โอ้โหมันวิ่งกระจุยเลยนะครับไม่มีทางมันอยู่นะฮะขานี่คือแบบเร็วมากแล้วคุณลองย้อนคริสเตียโนโรนัลโดในวัยยี่สิบแปดปีเนี่ยยังไงมันไม่ใช่หุ่นยนต์นะยังไงมันก็ต้องมีคนมาทดแทนแม้ว่าพวกเขาก็ยังคงยิงประตูได้อย่างสม่ำเสมอก็คือคือสุดยอดที่สุดแล้วอะนะครับมาราโดน่าไม่ได้ยืนระยะได้แบบนี้นะแต่ว่าเราก็คงต้องลดเพดานความหวังของพวกเขาลงเราจะแบบหวังให้เขาสร้างสิ่งมหัศจรรย์ตลอดเวลามันก็คงเป็นไปไม่ได้อันนี้ก็พูดถูกนะครับแต่นิดนึงเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่า รถยนต์แม้ว่ามันจะยังดีอยู่สิบห้าปียี่สิบปีนะครับแต่ว่ามันก็ต้องมีอุปกรณ์อะไหล่เสียอะไรบ้างเป็นเรื่องธรรมดาคนไม่ได้อยู่ค้ำฟ้าร้อยปีทุกคนถูกไหมฮะบางคนเสียชีวิตหกสิบบางคนเสียชีวิตเจ็ดสิบมันเป็นสัจธรรมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลดความหวังลงว่าเฮ้ยทำไมเมสซี่ทำแบบนี้ไม่ได้เฮ้ยมันทำมานานแล้วนี่สามสิบห้าแล้วทำไมโรนัลโดเคยทำแบบนี้ทำไมเลี้ยงกระชากหลบตัวผู้เล่นไม่ได้เฮ้ยมันสามสิบเจ็ดแล้วเราก็ต้องเหมือนกับลด ดีกรีลงมานิดนึงอันนี้ผมเห็นด้วย นะ ครับทีนี้ฮะ
What about the emotions that you must have gone through this evening?
เอ่อโปเชติโน่ก็ได้ รับคำชมพอสมควรเหมือนกันนะครับกับการ
It was quite a match.
กล้าบีบคือ
Yes, uh, during the game, I think was we were very focused.
เฮ้ยเอาจริง เอ่อเรอัลมาดริดแม้ว่าตัว
Uh, was a
อาจจะดูเป็นรองเปเชนะครับแต่อย่าลืมว่า
real tough match. Uh, really happy
เปเช
because the player deserve uh, big credit, uh, and we are so happy for, for them,
วันที่ ไม่ดีและ ห่วยเนี่ยในการเจอ แมนซิตี้ก็โดนแมนซิตี้ขโยกนะ ครับแต่ครั้งนี้ครับโปเชติ
for the club, for the president, for Leonardo, that they trust in us.
โน่กล้าที่ จะ ไปเล่นในแดนบน ของเรอัลมาดริด
And uh, after three months working here, I think
ทั้ง มีบอลและไม่มีบอลแล้วโหทำได้อย่าง
we are here,
ยอดเยี่ยมมากๆนะครับได้ รับคำชมสุดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
um, and we are enjoying the, the moment.
ก็ต้องดูว่า อันเชลติบอกเรายังไม่
Uh, it is the
ตาย
game, and if we win and we qualify for the semi-final,
หวัง เลขสองว่าจะกลับมาได้ อยู่ที่สองนัดครับผมยังคงย้ำว่าใน
sing.
TikTok คลิปก่อนที่ผมทำไปก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เอ่อไม่รู้หรอกนัดนี้ชนะคุณอาจจะเป็นพระเจ้าอยู่แต่ถ้าหากรวมผลสองนัดแล้วไม่มี away goal นะแล้วสุดท้ายคุณตกรอบนะครับโปเชติโน่โดนหั่นคอทันที ปลดทันทีนะครับและเอาโค้ชใหม่มันที่อาจจะเอาเงินไปทุ่มซีดานมาเลยก็ได้ นะครับแฟนแมนยูถ้าคนชอบโปเชติโน่อาจจะบอกว่าถ้าตกรอบไปเลยจะได้มาเร็วๆหน่อยมาสักมีนาคมเลยก็ได้ <laughs> อ่ะประมาณนี้ครับเรอัลเมสซี่ได้สามคะแนนครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกัน นะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้ดูประเด็นเรื่องราวเฟวารานหายตัวไปไหนทำไมไม่มีรายชื่อเลยก็ไปดูในเน็ต TikTok แล้วกันนะครับส่วนใครอยากติดต่อโฆษณา tie-in ที่มีสินค้าเข้ามามากมายก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ไลน์นี้ แอท ป๊อปวีระพลแล้วก็เบอร์โทรนี้เลยนะเราคิดไม่แพงอย่างที่อย่างที่คุณอาจจะคาดว่าโอ้ยต้องป๊อปวีระพลต้องแพงแน่ๆเลยไม่แพงอย่างที่คิดติดต่อเข้ามาได้ขอบคุณครับ